ยุวันโนสุ ภาลัง ภาเวนะรัตนาทยเตชะสาทุกขโลกภยาเวลาโส สันตุจุปัฏฐวานเนกาอันตรายาปิวินาศ
สันตุจเตชะโตชยเส
ทิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังภารังสิริ ยุจวันโนจะโภคังบุเทจะยสวาสตวา จะอาโยจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ ขลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุ เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพ ลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
ขลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
กับพระท้ายพรพร้อมกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ทางคณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ สาธุดังๆกระตังเต็มกระเป๋า สาธุ ขอกราบนิมนต์ พระคุณเจ้าครับที่ห้องรับรองฉันภัตตาหารเพลครับกราบนิมนต์ครับ
ครับขอบคุณคุณครูอัธเมธตะโกนานะครับ ครับผมในช่วงของพิธีสงฆ์นะครับก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้นะครับหลายท่านจากแขกท่านผู้มีเกียรติอันทรงเกียรติทุกท่านเลยนะครับจากทุกทั่วทุกสารทิศ นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานของเราเองรวมถึงภาคกลางนะครับภาค ตะวันออกเองนะครับท่านก็ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านเพื่อมาร่วมบุญนะครับมาบอกบุญรวมถึงเป็นสะพานบุญ ในครั้งนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ครับผม และ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญครับ
ท่าน รัตนาพรสมบูรณ์ อดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่านดร.ศักดิ์สิทธิ์ธีระธนกุล ประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านธรเทพจงเทพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้อง ท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคโนโลยี การจัดการเฉลิมพระเกียรติอำเภอหนองสองห้อง ท่านสิริสมัย เยี่ยมลำ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพล การอาชีพพล ท่านถาวรสิทธิ์ ท่านผอ.สุภชัย ผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอขอบพระคุณ ทางท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการอำเภอหนองสองห้อง ที่ได้ให้เกียรติกับตัวผมได้มาเป็นประธาน ในการหาผ้าป่านะครับทำรั้ววิทยาลัยเทคโนโลยี อำเภอหนองสองห้องในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตที่ต้องชื่นชม ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนะครับ ที่ท่านได้มีความตั้งใจมีความใส่ใจ นอกจากท่านผู้อำนวยการแล้วท่านรองผู้อำนวยการทุกๆท่านด้วยคณะผู้บริหารของวิทยาลัยนะครับ ที่ได้มีความตั้งใจบริหารจัดการวิทยาลัยแห่งนี้ จนเป็นที่
รู้และเห็น มีมรรคมีผลในการทำงานนะครับ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องประชาชน ว่าวิทยาลัย เทคโนโลยีและการจัดการ เฉลิมพระเกียรติอำเภอหนองสองห้องนั้นนี่ได้เจริญเติบโต และมีการพัฒนาอย่างชัดเจน ผมเองก็ต้องขออนุญาตชื่นชมท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณท่านผู้บริการคณะผู้บริหารแทนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้อง และก็มั่นใจเหลือเกินว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้องจะต้องเจริญเติบโตไปข้างหน้า และผลิตลูกศิษย์ลูกหาในการรับใช้สังคม แล้วก็ออกไปประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาชีพ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตที่จะต้องขอบคุณท่านเจ้าของสถานที่ เริ่มตั้งแต่ 12 ปีที่แล้วก็คือท่านนายกพันเทพยงเทพนะครับ พร้อมกับคณะ ที่ได้เสียสละทุกอย่างกว่าจะตั้งวิทยาลัยแห่งนี้ได้นั้นนี่ผ่านอุปสรรคปัญหามาอย่างมากมาย แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่พวกเราได้ช่วยกัน วิริยะอุตสาหะก็ เห็นผลในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆ ซึ่งไม่สามารถที่จะกล่าวนามได้ และต่อไปเราก็มั่นใจเหลือเกินว่าพวกเราเองนะครับ พร้อมกับคณะที่ร่วมก่อตั้งพร้อมกับพี่น้องประชาชนก็คงจะต้องมาช่วยกันทนุบำรุงและก็ช่วยกันรักษานะครับ ซึ่งวิไลที่ดีๆแห่งนี้ไว้นะครับ ก็ต้องขออนุญาต เรียนต่อพี่น้องประชาชน อันนี้คือสมบัติคือเงินภาษีของพี่น้องประชาชน และสิ่งที่สำคัญยิ่งนะครับ ถ้าพวกเรา ไม่ช่วยกันเสียสละแล้ว อำเภอหนองสองห้องนะครับของพวกเราซึ่งอยู่ห่างไกลตัวจังหวัดเหลือเกินนั้นนี่ก็คงจะไม่เจริญแบบนี้ อันนี้ก็ด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคีกัน ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณ ท่านผู้บริการและคณะบริหารไว้อีกครั้งหนึ่ง และก็วันนี้ทุกท่านได้เสียสละนะครับทั้งแรงกายแรงใจ และทุกท่านที่มาเสียสละ ทรัพย์นะครับในการที่มาช่วยกันสร้างรั้วในวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขออนุญาตที่จะ ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพศรัทธาบูชาอยู่ในใจ โปรดดลบันดาลให้คณะผู้ที่มาร่วมผ้าป่าในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นและเจริญยิ่งขึ้นไป ในท้ายปีเก่านี้สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปในปีนี้และปีใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับและใน ลำดับสุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานอีกรอบหนึ่งนะครับก็ท่านประธานวันนี้นะครับท่านเดินทางมา อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะท่านประธานในพิธีนะครับดร.พงศกรอนุพรนะครับ ได้ขึ้นมามอบร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านผู้อำนวยการสิริสมัยเยี่ยมรำครับขอเรียนเชิญครับ ครับวันนี้เป็นวันบุญมหา บุญของเราจริงๆนะครับสำหรับพี่น้อง คณะครูคณะผู้บริหารรวมถึงนักเรียนนักศึกษาเองนะครับได้มากได้น้อยไม่สำคัญนะครับเท่า หัวใจที่เรามีให้กันนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านคณะเจ้าภาพแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่ได้ นะครับ
ครับตอนแรกก็กะ จะร่วมทำบุญด้วยสัก3ล็อกเห็นการจัดงานมีความตั้งใจขออนุญาตร่วมกับพวกเรา10ล็อกครับเป็นเงิน 50,000 บาทครับ
ช่วยปรบมือด้วยครับ
ค้างไว้ก่อน 35,000 เขาใส่มา 15,000 ขอค้างไว้แล้วก็ท่านผอ.ก็ไปเก็บที่บ้านนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานมากครับ ครับผมขอบคุณท่านประธานมากครับ ครับและท่านต่อมานะครับท่านดร.สารสนันท์นะครับ จะมอบต่อครับ ดร.รัตนาพรครับ สมบูรณ์ครับขอเรียนเชิญครับ จำนวนเงินนะครับ 10,000 บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบพระคุณท่านมากครับ ครับผมและช่วงสุดท้ายนี้นะครับขอเชิญท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้องนะครับท่านผู้อำนวยการสิริสมัยเยี่ยมรำสุดท้ายแล้วครับได้กล่าวความรู้สึกนะครับและกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
ผมขออนุญาตถือไมค์นะ ครับก็ กราบเรียนพระท่านพงศกรอนบพรนะครับ ไปเอี่ยมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับท่านพอทักท่านสิทธิ์ ท่านติ๋วครับท่าน นาย ยกแสง ท่านว่าที่นายกหน่องครับ ท่านผอ.สุภชัย พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็แถวหลังด้วยนะครับ พี่ภูมิ ครับท่านผอ.นพลักษ์ทุกท่านนะครับพี่น้องๆก็ปลื้มใจนะครับสิ่งที่ผมมาอยู่ท่านกำนันด้วยครับ ท่านนายกสันด้วยครับ เพิ่งเห็นครับหลายๆท่านนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง ซึ่งตัวผมเองมาอยู่นี่1 ปีนะครับครบ1 ปีพอดี นะครับ1 ปีอีก15 วันนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับผมยังมีรองผู้อำนวยการทั้ง3ท่านมีครูอาจารย์มี พี่น้องบุคลากรทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์และก็พัฒนาวิไลขึ้นมาแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าบนพื้นฐานของความขาดแคลนแล้วก็ วิไลเราเพิ่งเริ่มก่อตั้งนะครับก็อยากจะสร้างรั้ววิไลขึ้นมาก็ยัง ได้ปรึกษากับท่าน นายกส่งนะครับปรึกษาท่านนายกหน่องว่า ก็อยากจะทำผ้าป่านะครับเพราะว่าได้หลายอย่างเราก็ยังขาดอยู่ ก็ ขอกราบขอบคุณทุกท่านไปอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้อง นะครับซึ่ง เป็นสถานศึกษาของรัฐนะครับเป็นลูกเป็นหลานของหนองสองห้องที่จะ เติบโตไปในวันข้างหน้าแล้วก็เป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือบุตรหลานของหนองสองห้องแล้วก็อำเภอใกล้เคียงได้มีโอกาส ทางการศึกษาได้มีโอกาสเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่จะ พัฒนาความรู้ทักษะวิชาการ นะครับเพื่อที่จะให้ บ้านของเราน่าอยู่แล้วก็มีลูกหลานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและสำคัญที่สุดก็คืออนาคตของ ที่แห่งนี้ของหนองสองห้องของขอนแก่นของประเทศไทยก็ขึ้นอยู่กับบุตรหลานของพวกเรา นะครับ ผมในนามของ ตัวแทนของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้องก็ต้องขอกราบขอบคุณท่าน ประธานในพิธีวันนี้ก็คือท่านพงศกร ดร.พงศกรอนุพร ที่ได้ จัดสรรงบประมาณเป็นบิดาของที่นี่ในการกำเนิดของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการหนองสองห้องนะครับขอบคุณท่านนายกพรเทพจงเทพ นะครับที่ได้ มอบเสียสละมอบที่ดิน100 ไร่ นะครับของอบต.หนองสองห้องจาก240 ไร่นะครับมอบให้เป็นการก่อตั้งวิทยาลัยได้การกำเนิดมา ซึ่งวันนี้ก็ครบ12 ปี นะครับผมก็ ปลื้มใจนะครับแล้วก็ขอบคุณ ไปถึงญาติพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมทำผ้าป่าแล้วก็ทุกท่านที่ได้โอนเงินมาร่วมสมทบแล้วก็ญาติพี่น้องที่ มาออกโรงทานด้วยนะครับ คงจะไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะครับ ผมก็ตั้งปฏิญาณว่า ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ จะสานต่อแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้อำนวยการและก็คณะผู้บริหารยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ มีท่านผู้มีเกียรตินะครับจากสายบุญอื่นๆมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็ช่วงนี้ขอเรียนเชิญเลยครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ต้องการที่จะ ร่วมอนุโมทนาบุญครับขอเรียนเชิญครับ ครับผมขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านชลดาอนุพรครับ จำนวน4ล็อกขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับ ครับผมคุณชลดาอนุพรนะครับจำนวน4ล็อกครับ เราน่าจะได้เกิน100ล็อกแล้วครับ ได้ครับโอ้ขอบพระคุณมากครับขออนุญาตอ้อมด้านหลังแล้วกันนะครับ ครับท่านต่อมาครับท่านดร.ศักดิ์สิทธิ์ธีระทันหกุลครับผม จำนวน2ล็อกขอเสียงปรบมือด้วยครับ 10,000 บาทครับ ท่านผู้อำนวยการนพรัตน์สร้างนานอกครับจำนวน 10,000 บาทครับขอบคุณมากครับ ได้ครับผมต่อมาครับของร้านขจรมอเตอร์ครับจากหนองสองห้องของเราครับผม เป็นกรรมการวิทยาลัยด้วยนะครับ จำนวน 5,000 บาทครับผมขอบคุณมากครับ ผมต่อมาครับบริษัท PNP ครับผมขอบคุณกรรมการวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับ
ขออนุญาตสักครู่นะครับหลวงปู่ทรายจะออกมามอบเหรียญนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรอรับเหรียญจากหลวงปู่ทรายก่อนนะครับท่านจะออกมามอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ
ครับท่านกำนันตำบลหนองสองห้องครับจำนวน โอ้หลายหมู่บ้านเลยครับหลายหมู่บ้านเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับมีกี่คุ้มมาหมดเลยครับวันนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองสองห้องครับบ้านหนองสองห้องครับ จำนวนเงิน 10,000 บาทครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมคุณพ่อครับตัวแทนจากอบต.ดอนดังครับผมมาทั้งหมู่บ้านเช่นเดียวกันครับ สาธุสาธุครับผมสาธุสาธุ ครับผมจากเกษตรอำเภอครับผม ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ จากคุณชนันวัฒน์คุณสมพรครับผมจำนวน 4,999 บาท 5,000 บาทครับผมขอบคุณมากครับ โอ้พี่ชายผมเอง นายกอบต.โนนธาตุด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับต่อมาร้านจินตนาครับจำนวน 5,000 บาทครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ร้านวัฒนาโอสถอีก 5,000 บาทครับผม ขอบคุณมากครับ ต่อมาครับร้านเพชรลำพูนเนื้อย่างเกาหลีนะครับสาขา 29 จำนวน 5,000 บาทเช่นเดียวกันครับโอ้โหสุดยอดอันนี้ผมลูกค้าประจำเลยนะครับ ต่อมาก็ขออนุญาตนะครับร้านกระถางวังคุณเมืองใหญ่จำนวน 5,000 บาทครับขอบพระคุณมากครับสาธุครับ ครับผมต่อมาครับ ท่านกำนันตำบลโนนธาตุครับมาทุกคุ้มเช่นเดียวกันครับทุกหมู่เลยทีเดียวครับ จากโรงเรียนบ้านศาสตร์ศรีสมบูรณ์ บ้านชาตินะครับขออนุญาตขอโทษนะครับบ้านชาติศรีสมบูรณ์ครับผม จำนวน 1,000 บาทขอบพระคุณมากครับ ต่อมาครับผมจาก ผู้หวังดีไม่ประสงค์ออกนามจำนวน 4,000 บาทและของพี่เปิ้ลของเรานะครับพี่ธนัญญาพงษ์รักษาจำนวน 1,000 บาทรวมเป็น 5,000 บาทครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ ต่อมานะครับ คุณแพทย์หญิงนายสมชาย โสดนอก พยาบาลครับผมขออภัยครับ พยาบาลสมชายโสดนอกจำนวน 2,000 บาทครับผมโอ้ยนะครับสาธุครับ ครับผมต่อมาครับคุณสันกัมปนานะครับ
วราวรรณ
นายกนะครับอบต.โนนธาตุนะครับจำนวน 10,000 บาทขอเสียงปรบมือด้วยครับสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เพิ่งกลับนะครับเดี๋ยว นะครับหลวงปู่จะมามอบเหรียญปู่ดำนะครับเราผ่านการปลุกเสกมาจาก พระหลายวัดเลยทีเดียว9 วัดเลยทีเดียวกว่าจะได้มาได้นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับด้านหน้าเลยครับ อ๋อจากวิทยาลัยเทคนิคชุมแพครับผมขอบคุณมากครับ1ต้นนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับสาธุครับสาธุครับ อ๋อนะครับทั้งสองท่านนี้ก็เป็นบุคลากร ขอบคุณมากครับนะครับมาเยี่ยมบ้านหลังเก่า มีอีกไหมครับ
ขออนุญาตแขกผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ หลังจากหลวงปู่ฉันข้าวหลวงปู่จะ มา มอบเหรียญนะครับ รบกวนทุกท่านทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเตรียมนะครับ ท่านละ1องค์นะครับซึ่ง พระเกจิทั้ง6ท่าน นะครับของหนองสองห้องนะครับท่านได้ ปลุกเสกให้แล้วก็หลวงปู่ทรายนะครับ ท่านได้ปลุกเสกก็วันนี้ก็ คงไม่มีอะไรให้นะครับก็วิไลก็เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนท่านที่ทำบุญแล้วก็โอนทาง โทรศัพท์นะครับทางวิไลก็จะขอที่อยู่แล้วก็จะส่งเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญหลวงเหรียญปู่ดำนะครับเหรียญปู่ดำ ซึ่งพอ สร้างเหรียญหลวงปู่ปลุกเสกเสร็จนะครับ เมื่อวานก็03ครับ03เมื่อวานนี้ครับเหรียญ ปู่ดำ นะครับครั้งแรกที่ไหว้ว่าจะขอสร้างเหรียญนะครับก็88นะครับตรงนะครับแล้วก็มีนกบินผ่านอยู่11งวดนั้นก็11กับ88ก็ตรงมากเลยครับ ครับก็ แต่วันนี้นะครับวันนี้ลูกแอปเปิล นะครับที่ไหว้ปู่ดำ4015ครับผม
กับผมนะครับในนามของ คณะกรรมการดำเนินงานในการจัดงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับทุกหมู่บ้านทุกที่เลยทีเดียวนะครับรวมถึงนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจจัดงานในวันนี้นะครับวันมหาบุญในวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะครับหากมีสิ่งไหนนะครับสิ่งใดก็ตามก็แล้วแต่ที่ขาดตกบกพร่องไปพวกเราในนามของคณะกรรมการจัดงานก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำไปปรับปรุงนะครับในครั้งต่อไปถ้าเกิดมีงานบอกบุญอีกหนึ่งรอบนะครับช่วงนี้ก็เป็นการบันทึกภาพนะครับเพื่อ นะครับ เพื่อเป็นเกียรตินะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับสำหรับห้องสุขานะครับถ้าเกิดเป็นของสุภาพบุรุษนะครับผมสุภาพบุรุษจะอยู่ฝั่งขวามือของถ้าเราหันหน้าไปนะครับหันหน้าไปด้านหลังเนี่ยอาจจะอยู่ฝั่งขวามือของ ปรำพิธีของโรงอาหารแห่งนี้นะครับส่วนของสุภาพสตรีก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ส่วนโรงทานของเราตอนนี้นะครับเปิดบริการแล้วนะครับเปิดบริการแล้วก็สามารถรับประทานได้ตามใจชอบเลยนะครับท่านใดชอบรับประทานอาหารแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเรามีให้เลือกหลายสไตล์เลยนะครับทั้งอาหารอีสานส้มตำไก่ย่างขนมจีนน้ำยาไทยน้ำยาลาวน้ำยาป่ามีทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็มีทั้งของหวานหมูทอดขนมปังพวกนี้นะครับมีเยอะเป็นการรังสรรค์จากลูกๆของเราชาวหนองสองห้องทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับแล้วก็ กระผมนะครับในนามของคณะกรรมการ ก็ เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่า บุญในครั้งนี้นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มานะครับเราจะนำมา ทำนะครับและนำมาสร้างตามปณิธาน